สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่เคารพครับ ที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม ถือว่าเป็นเกียรติมากครับ วันนี้ผมจะพามาชมแนวทางหวย ลาวงวดประจำวันที่12ที่จะมานี่ครับ แนวทาง ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ แต่อยากให้ผู้คนถูกหวยครับ หวยลาวนะครับ แนวทางหวยลาวประจำวันที่12นะครับ ครับ11 63มา3ตัวก่อนนะครับ ชัดไหมเนาะ048นะครับ แล้วก็846นะครับ2ตัวนะครับ มา2ตัวเดี๋ยวนะ ผมจะให้46นะครับ แล้วก็48เป็นเน้นก่อนครับ แล้วก็08 06 04 02ครับผม ทันไหมครับ แนวทางหวยลาวประจำวันที่12เดือน11 63นะครับ อันนี้ผมใช้สูตรนะครับอันนี้สูตรหนึ่งไปก่อนนะครับ มีสูตรก็มีเพราะว่าก็ได้จากครูบาอาจารย์ดังๆมาด้วยนะครับอันนี้สูตรหนึ่งนะครับ มันต้องมีสูตรมีเทคนิคแล้วก็มีหวยดังจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับมาให้ ยังเหลืออีกอยู่นะครับ วันนี้ชอบ4ครับ ไม่รู้ว่า4อะไร ตัดไป44ด้วยครับ ไม่แน่ จะมาอาจจะมา42 41แต่41ก็ออกไปแล้ว ก็ไม่แน่นะครับ41โทษที41มันออกไปแล้ว เขียนผิด เดี๋ยวจะให้ดูช้าๆนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรับ แนวทางหวยลาวนะครับ มัน นี่นะครับมีอีก2ตัวที่ผมจะให้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูไปก่อนครับ3ตัวก็คือ0 4 6 8 4 6 2ตัวประกอบไปด้วย4 6 4 8 0 8 0 6 0 4 0 2แล้วก็42 44มันต้องมี40ด้วยนะผมว่า40 20ก็มาแล้วให้แล้วครับ20มีอยู่ครับ20 40ด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะมองไม่ชัดนะครับ ภาพมันอาจจะเบลอ แต่อยากให้เธอถูกหวยนะครับ อันนี้สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งสูตรวัน สูตรฟอร์มูล่าวันนะครับ F1 มาเลยครับ ขอ สุดท้ายสุดขอให้ท่านถูกหวยโชคดีมีชัยนะครับดูแลสุขภาพดีๆนะครับช่วงนี้อากาศหนาวก็เริ่มมาแล้วทั้งพายุก็มายังให้พวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็ถูกใจถ้าไลค์ก็ถ้าชอบก็กด love ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมมันช่องเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่ครับอยากให้คนถูกหวยครับผม กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียสละอันมีค่าของท่านมารับชม ขอให้ท่านโชคดี มีสตางค์ใช้ และสุดท้าย สุดดูแลสุขภาพดีๆเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังแค่นี้ผมก็ ปลื้มปิติแล้วนะครับยิ่งกดติดตามเป็นอะไรที่ผมโคตรภูมิใจเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ